ค่ะ
สวัสดีครับผมที่ปรึกษาการขายอีซูซุเฮียบหงวนมิลเลอร์สาขากาฬสินธุ์นะครับมนัสขอบเพชรครับหรือว่านัทตี้นะครับผม
ที่ปรึกษาการขายนลินค่ะ
ที่ปรึกษาการขายกรวรรณค่ะ
ปรึกษาการขายวิไลพรค่ะ
ครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาชมผลิตภัณฑ์รถนะครับ แล้วก็แคมเปญดอกเบี้ย โปรโมชั่นต่างๆนะครับ ของอีซูซุเฮียบหงวนนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลย โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้นัดก็จะพาไปดูผลิตภัณฑ์รถนะครับ ตัวนี้เป็น Highlander เกรด Z นะครับ ตัวรองท็อปนั่นเองนะครับ สีขาวไซบีเรียนสวยๆกันเลยครับ เดี๋ยวไปชมด้านในห้องผู้โดยสารกันเลยครับ ครับผมก็ มาถึง ฝั่งประตูด้านคนขับนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันเลยนะครับ เชิญครับ ครับผม ตัวนี้ก็ เกรด Z นะครับ มีพับกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็ พวงมาลัยมี cruise control ด้วยนะครับ แบบ multifunction นะครับ ตัวนี้ ด้านซ้ายหน้าจอ DVD 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้ เกรด Z ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ ครับผมก็ขนาดล้อแม็กนะครับล้ออลอยตัวนี้เป็นล้ออลอยนะครับ ตัวนี้ขนาดยางก็ 255/65 ขอบ 17 นะครับ ตัวนี้ล้อลอยขนาด 17 นิ้วนะครับผม ก็ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผมโอเคครับ
ค่ะสำหรับแคมเปญรถปิกอัพของเรานะคะ จะมีดอกเบี้ยต่ำสุด 1.1.99% นะคะ แล้วก็มีสเปคแคปเกรด S นะคะ รับรถต่ำสุดอยู่ที่ 4,500 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็น Highlander ยกสูงเกรด LDA นะคะ รับรถอยู่ที่ 8,900
ตัวรถยนต์ Mu X นะคะ ตัวนี้ที่จอดอยู่บนโชว์รูมจะเป็นตัว Ultimate เครื่อง 3,000 ค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ ดอกเบี้ยต่ำสุด 1.49% นะคะสำหรับรายการของแถมนะคะ ก็จะเป็นพรม 6 6D นะคะ มูลค่าอยู่ที่ 10,000 บาทเลยค่ะ แถมฟรีให้กับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็รายการของแถมทั่วไปค่ะ ตกแต่งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ คิ้วกันศาสตร์เบ้ามือเปิด ครอบฝาถังน้ำมัน กันรอยชานบันไดแล้วก็ติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถเลือกความเข้มได้ค่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นอาชีพอะไรนะคะข้าราชการเกษตรกรเจ้าของกิจการ หรือว่าจะเป็นพนักงานบริษัท พนักงานเอกชนรัฐบาลอะไรได้หมดเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ
ครับผมก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวไปฟังแคมเปญดีๆ จากพี่ซิวนะครับผมเดี๋ยวจะให้พี่ซิวแนะนำแคมเปญดีๆนะครับ เชิญครับ
มาถึงโปรดีๆนะคะสำหรับ m ิ X ดอกเบี้ย 1.49% ค่ะ สำหรับรถปิกอัพนะคะรับรถแค่ 8,900 บาทค่ะ สำหรับโปรดีๆของเรานะคะก็คือขับฟรี 90 วันค่ะ ลูกค้า ซื้อรถวันนี้อีก 90 วันค่อยจ่ายเงินนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ข้างล่างด้วยนะคะติดต่อได้ที่เพจเฮียบหงวนหรือว่าเพจของ ที่ปรึกษาการขายทุกๆคนได้นะคะเดี๋ยวฝากไว้ข้างล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ